สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับผม
โอ้
เป็นไงฮะ
นะ ปาดเหงื่อ
ถอนหายใจเลย
ถอนหายใจจริงๆนะคะสถานการณ์โควิดตอนนี้น่ากลัวจริงๆเลยค่ะมีคนพูดเล่นๆนะให้เป็นข้อคิดว่า
ครับ ครับ
ถ้านับจำนวนคนบันเทิงอย่างเดียวนะที่ติดโควิดเนี่ยมากกว่าจำนวนคน บันเทิงทั่วโลกที่เขาติดโควิดบอกเฮ้ยฟังแล้วตกใจ
อ๋อ คือพูดง่ายๆว่านำชาวบ้านก็โด่งเลย
นำ ตอนนี้กลายเป็นวงการบันเทิงไทยเนี่ยนำโด่งตอนนี้ก็
ฮะ คือพูดง่ายๆทั้งนักร้องนักแสดงตลก่
ใช ใช่แล้วก็ยังคนเบื้องหลังอีกค่ะที่ตอนนี้คือเห็นเลยก็คือเลื่อนไปเนี่ยงานใหญ่ๆของวงการบันเทิงอย่างงานรางวัลโทรทัศน์ทีวีสีขาวก็ประกาศเลื่อนแล้วเหมือนกันตอนแรกทีวีสีขาวยืนยันว่าจะจัดโดยการที่เขามีทำประกันอะไรให้กับผู้ไปร่วมงานแต่ตอนหลังก็คือสถานการณ์มันหนักจนเอาไม่อยู่ก็
เบื้องหลัง ฮะ อ๋อ ครับผม อื
พักไว้ก่อนก็ดีแล้วก็ของพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติ
ม พี่ปั่น อืม
ก็คือคอนเสิร์ต36 ปีของแกก็สรุปว่ายกเลิกเหมือนกัน
ครับ เสียดายเลย
เลื่อนไปจนกระทั่งจนกว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยจะผ่อนคลาย
เสียดายมากเพราะว่า
36 ปีของแกที่
ผมกะว่าจะไปฟังเพลงนี้โดยเฉพาะเลยครับ
ไหนเพลงอะไรนะลองเล่นให้พี่ฟังสิ
คืนนี้ ใจฉันว้าวุ่นนึกชื่อเพลงครับ
นึกไม่ออกต้องร้องไปก่อน
เฝ้าแต่คิดถึงคุณ อยู่เรื่อยไป เหตุไฉนจำเนื้อไม่ได
ค่ะสรุป้ก็จำเนื้อไม่ได้เหมือนเดิมนะคะเอาวางกีตาร์
ช่อเพลงรักล้นใจ
อ๋อรักล้นใจแต่จำเนื้อไม่ได้
ครับผม
<laughs> พี่ก็จำไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าแฟนคลับดาราภาพยนตร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนพี่ปั่นนะเพราะว่าเราก็จะเป็นเจนเนี้ยก็คือเป็นเจนที่เพลงอมตะ
นะฮะ ครับ ฮะ
จะอยู่ในใจแล้วพูดถึงเพลงอมตะก็นึกถึงตอนนี้คือต้องกราบส่งกำลังใจรัวๆให้ครอบครัวของศิลปินแห่งชาติของเรานะคะอาต้อยเศรษฐาศิระฉายาก็คือติดโควิด
ครับ ฮะ ครับผม ใช่อ่า
-19 เกือบจะทั้งครอบครัวก็คือเริ่มจากน้องอีฟพุทธิดาลูกสาวคนเดียว
อ๋อเริ่มต้นจากหลานก่อนใช่ไหมครับ
เริ่มต้นจากลูกค่ะลูกสาวน้องอีฟพุทธิดากับสามีเนี่ยติดก่อนสองคนสามีภรรยาเนี่ยตรวจแล้วก็ติดก็เอาน้องมีบุญหลานชายหลานตาของพี่ต้อยเนี่ยไปฝากให้ตายายเลี้ยง
อ๋อ ครับผม อืม ครับ อืม อืม ครับ
ก็ปรากฏว่ามาตรวจที่หลังปรากฏว่าน้องมีบุญเนี่ยติดโควิดคราวนี้ก็เอาละสิใช่ไหมทำยังไงก็คือมีบุญคุณพ่อคุณแม่นะก็คืออยู่ด้วยกันที่โรง
ใกล้ชิดกันใกล้ชิดกัน
อยู่แต่นี้คุณตาติด
อืม
ด้วยแต่นี้ปัญหาก็คือคุณตาติด
คุณตาเป็นมะเร็งอยู่แล้วด้วย
ใช่แล้วคุณตาอายุ77ที่น่าเป็นห่วงมากก็คือก่อนที่แกจะติดโควิดเนี่ยแกเพิ่งไปให้คีโม
ครับ ฮะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือมีอาการน้ำเขาเรียกว่าปอดไม่ค่อยดีอ่ะตอนนี้ก็สบายใจในระดับหนึ่งก็คืออาเปียกอรัญญาไม่ติด
อืม ฮะ ครับ
ยังเหลือไว้1 คน
<laughs> ยังเหลือไว้หนึ่งครับแต่ก็ยังลุ้นอยู่ใช่ไหมครับยังลุ้นอยู่
ยังลุ้นอยู่ค่ะ ส่งกำลังใจรัวๆให้ครอบครัวศิระฉายาแล้วก็ยังที่น่าห่วงอีกคนนึงก็คือนักคอม
ฮะ โอ้อันนี้ต้อง
นี่ก็ศิลปินตอนนี้ก็คือต้องส่งกำลังใจรัวๆจริงๆ
ฮะ ICU ไปเรียบร้อย
ICU เพราะว่าปอดเป็นฝ้าเพราะฉะนั้น
ครับผม ฉันเห็นเธอไปเรียบร้อย
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้นะคะทุกคนเตือนกันเลยนะคะไม่ประมาทกาดอย่าตกจริงๆค่ะ
ICU ฮะ อืม ครับ เป็นกำลังใจครับ
ค่ะ